ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไม่ใช่แค่กองกลาง ห้าเซนเตอร์แบ็กยังบลัดที่ลิเวอร์พูลหมายตาซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเตรียมความพร้อมในการที่จะเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ใหม่ ขณะเดียวกันอีกตำแหน่งที่จำเป็นต้องเสริมทัพนั่นก็คือเซนเตอร์แบ็ก เจอร์เก้น คล็อปป์รู้ว่าตอนนี้ขุมกำลังของทัพหงส์แดงจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเพื่อสร้างความสดใหม่ให้กับทีม และแน่นอนว่ากองกลางชั้นยอดคือสิ่งที่กุนซือชาวเยอรมันต้องการแต่แนวรับก็เป็นอีกตำแหน่งที่เขาอยากได้ เป็นที่ทราบกันดีว่าเจอมาติปจะหมดสัญญาในปีหน้า ส่วนอนาคตของโจโกเมสก็ยังไม่แน่นอน ที่สำคัญฟอร์มการเล่นของทั้งสองคนก็เป็นประเภทสามวันดีสี่วันพินาศ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเซนเตอร์แบ็ก อิบราฮิมาโกเรเต้และเฟอร์กิลฟานไดเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กที่คล็อปเลือกใช้งานเป็นอันดับแรก แต่กระนั้นพื้นที่นี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาด เพราะหากไม่มีกองหลังที่เล่นได้คงเส้นคงวาอาจจะสร้างความเสียหายต่อการลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลหน้า ด้วยเหตุนี้เดอะเรดจึงต้องเตรียมแผนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เพื่อควานหาเซนเตอร์แบ็กชั้นดี และเล่นได้เข้ากับระบบของคล็อป โดยตอนนี้พวกเขามี ห้า เป้าหมายที่น่าสนใจในการดึงตัวมาเสริมแกร่งแล้ว หนึ่ง ยอสโก กวาดิโอ จากอาร์บีไลป์ซิก กวาดิโอไม่ใช่แค่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังเป็นเซนเตอร์แบ็กวัยหนุ่ม ซึ่งเต็มไปด้วยความคึกคะนองและเทคนิคสุดยอด แน่นอนว่าศักยภาพของเขาเป็นที่สนใจของเหล่าสโมสรชั้นนำมากมายในยุโรปและพร้อมทุ่มเงินเพื่อดึงตัวไปเสริมแกร่ง จุดเด่นของกองหลังทีมชาติโครเอเชีย การป้องกันที่เหนียวแน่นและยังครองบอลได้ดี นี่คือคุณลักษณะสำคัญที่จำเป็นอย่างยิ่งกับระบบของคล็อป หากมองทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวของกวาดิโอ ต้องบอกว่าเขาคือคนที่หงแดงต้องการอย่างแท้จริง สอง อันโตนิโอ ซินวา จากเบนฟิก้า หนุ่มน้อยหน้ามนวัย สิบเก้า ปีเป็นสมาชิกคนสำคัญของสโมสรเบนฟิก้าและติดทีมชาติโปรตุเกสลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์มาแล้ว แนวรับเลือดฝอยทองยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาได้อย่างแข็งแกร่ง แต่นักเตะสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้า ทำให้สามารถขยับไปเล่นทางด้านซ้ายก็ได้ อย่างไรก็ตามจุดด้อยของซินวาก็คือการเล่นลูกกลางอากาศยังไม่ค่อยดีนัก สาม กอนซาโล อินาเซโอ จากสปอร์ติ้งลิสบอน เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอน และก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีโดยนักเตะลงเล่นให้กับต้นสกัดไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ แมตช์ และยิงไป สิบ ประตู โดยอินาซิโอเป็นแนวรับที่เสียบสกัดได้อย่างแม่นยำ และกล้าเล่นกล้าครองบอล แน่นอนว่านี่คือกองหลังคุณภาพที่ลิเวอร์พูลควรจะมีเอาไว้ใช้งานอย่างแท้จริง สี่ แปชูสจากโตริโนหนึ่งในกองหลังที่ลิเวอร์พูลสนใจที่มีอายุมากที่สุดแต่ก็แค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นโดยชูสเพิ่งย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเล่นกับทัพกระทิงหินเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและด้วยฟอร์มที่โดดเด่นทำให้โตริโนยากที่จะรั้งนักเตะเอาไว้กับทีมได้แม้ว่าแนวรับชาวดัตช์จะแข็งแกร่งในลูกบนพื้นแต่จุดด้อยของเขาก็คือลูกโด่งฉะนั้นจึงอาจจะเป็นไปได้ยากที่หงส์แดงจะเลือกเข้ามาร่วมทัพเพราะเป็นที่รู้กันดีว่าพรีเมียร์ลีกเน้นการเล่นบอลกลางอากาศเป็นส่วนใหญ่ และนั่นอาจจะสร้างปัญหาให้กับนักเตะก็ได้ ห้า ยอเรียนทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่คือกองหลังที่ได้ชื่อว่าเนื้อหอมสุดๆในช่วงเวลานี้โดยทิมเบอร์ถือเป็นผู้เล่นแนวรับที่เล่นบอลบนพื้นได้ดีและเล่นลูกกลางอากาศก็โดดเด่นที่สำคัญยังสามารถขยับไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวาก็ได้ความสามารถของปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยังพัฒนาได้อีกฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมยักษ์ใหญ่มากมายอยากได้ตัวเขาแม้ส่วนสูงของเขาจะมีเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรแต่ก็ไม่มีปัญหากับการเล่นลูกโด่ง ฟาบริโซ โรมาโนจากคอร์ตออฟไซด์ยืนยันลิเวอร์พูลเริ่มกระบวนการในการติดต่อคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์ตแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของไรอันกราเวนเบิร์ตแล้วและมีการพูดคุยเบื้องต้นกันไปบ้างแล้วสำหรับเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ชัดเจนว่าไบเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดนั้นต้องการอยากที่เก็บนักเตะคนนี้ไว้และพวกเขาเตรียมที่ทำการหารือเกี่ยวกับอนาคตของเขาในเร็วๆนี้สโมสรยังคงยืนยันในจุดเดิมว่าไม่ต้องการขายเขาออกจากทีมไป แต่อย่างที่เราเห็นเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ว่าแม้ว่าสโมสรจะยืนยันอย่างมากว่าไม่ต้องการขายเขาแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้านักเตะต้องการย้ายข้อตกลงสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ล่าสุดบิลสื่อชั้นนำเยอรมันพร้อมใจกับฟาบริโซ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลเปิดการเจรจากับเอเย่นต์ของแรนกราเวนเบิร์สแล้ว ตามรายงานระบุว่าตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อและพูดคุยเบื้องต้นกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของไรอันกราเวนเบิร์สแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แน่นอนว่าไบเยิร์นมิวนิกยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่ขายดาวเตะรายนี้ออกจากทีมไป แต่ผู้เล่นมีความต้องการอยากที่จะย้ายออกนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งและเสือใต้ไม่มีทางที่เก็บตัวเขาเอาไว้กับทีมได้เลยถ้าหากว่ามันเป็นความต้องการของนักเตะที่อยากจะย้ายออกจากทีมไปเอง เป้าหมายอันดับหนึ่งน่าจะเป็นคนนี้นี่แหละ มีรายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อและพูดคุยเบื้องต้นแบบล่วงหน้ากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเอเย่นต์ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วในเวลานี้ ผู้เล่นย้ำชัดว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วและสโมสรที่เขาต้องการอยากที่จะย้ายไปร่วมทีมด้วยก็คือลิเวอร์พูล เดวิดออสตินจาก The Athletic รายงานว่าความสนใจในตัวของเมสันเมาท์กำลังเพิ่มขึ้นจากทีมลิเวอร์พูลโดยเชลซีมองว่ามิดฟิลด์รายนี้อาจต่อสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ถ้าไม่พวกเขาก็จะพิจารณาในการขายเขาทิ้งออกจากทีมไป ตัวผู้เล่นต้องการรู้ถึงสถานการณ์แนวทางสำหรับอนาคตของทีมและต้องการอยากที่จะรู้ว่ากุนซือคนต่อไปของทีมคือใครและเขาจะสามารถที่จะลงเล่นหรืออยู่ในแผนของการทำทีมของคนคนนั้นได้หรือไม่ก่อนที่จะตัดสินใจในอนาคตของตัวเองอีกครั้ง ลิเวอร์พูลเอาแน่ล่ากลางอินเตอร์ค่าตัวไม่ถูกลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเดินหน้าคว้าตัวนิโคโลบาเลล่ากองกลางคนเก่งของอินเตอร์มิลานในศึกเกาโชเซดาอิตาลีมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสปอร์ตมีเดียเซ็ตสื่อกีฬาแดนมักกะโรนีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หงแดงพร้อมยื่นข้อเสนอ แปดสิบห้า ล้านยูโรให้กับงูใหญ่เพื่อแลกกับการดึงมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีมาเสริมทัพและสร้างความแข็งแกร่งกลับมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าหลังซีซั่นนี้มีผลงานน่าผิดหวังหมดลุ้นไปทุกรายการแล้ว บาเลล่ากลายเป็นแข้งเป้าหมายหลักที่หงแดงเล็งเอาไว้สำหรับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์หลังตัดสินใจไม่เดินหน้าคว้าจูดเบลลิงแฮมกองกลางบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่มีค่าตัวแพงเกินไปและได้ส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มแข้งเนรัสซูรี่ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หงแดงจำเป็นต้องเสริมทัพในแดนกลางหลังซอแวลต้องเสียมิดฟิลด์ไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนาบีเกตาและอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนที่หมดสัญญารวมทั้งส่งอาตูเมโลกลับยูเวนตุสขณะที่อนาคตของเจมส์มิลเนอร์ยังไม่มีความชัดเจนปัจจุบันบาเลล่ายังมีสัญญากับอินเตอร์ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยได้มาแล้วทั้งแชมป์เกาโชเซดาโคปาอิตาเลียและซูเปอร์โคปาอิตาเลียนารวมทั้งติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว สี่สิบสาม นัดทำได้ แปด ประตู คล็อปเผยข่าวดีลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปยืนยันถึงสาเหตุที่พักอิบราฮิมาโกนาเต้ไม่ใช่เรื่องอาการบาดเจ็บแต่เขาลงเล่นมากเกินไป อีบูพร้อมและสามารถที่จะลงเล่นในเกมนี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เพราะเขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเลยแต่ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์หลังสุดเขามักจะต้องพักแบบ สอง วันหรือไม่ก็ หนึ่ง วันแล้วก็ฝึกซ้อมได้แค่ประมาณครึ่งเซสชั่นอะไรทำนองนี้แหละ ผมคิดว่าตอนนี้เราแค่ต้องทำให้แน่ใจว่าเขาสามารถฟื้นตัวได้อย่างเหมาะสมเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะนั่นคือเหตุผลที่เราทิ้งเขาไว้ที่บ้านเขามีเกมมากเกินไปเราแค่ต้องการให้เขาได้พักให้เต็มที่บ้างมันก็แค่นั้นจริงๆ บี ที Sport รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปยืนยันดาร์วิน นูนเยสคืออนาคตของทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน กับดาร์วิน นูนเยสนะเหรอเรายังคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้เราเล่นในรูปแบบและระบบการเล่นใหม่ดังนั้นเราจึงต้องปรับตัวและเขาเองก็ต้องปรับตัวเช่นกันแต่เขาเป็นเครื่องจักรที่ยอดเยี่ยมเสมอ เขามีช่วงเวลาที่แย่ในการเริ่มต้นฤดูกาลแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปหมดแล้วและเขาก็ทำได้ดีมาโดยตลอด แต่อย่างที่ผมพูดไปตอนนี้เรามีการปรับระบบการเล่นและเน้นไปที่คุณภาพในการป้องกันสูงมากเราไม่อาจที่จะเสียประตูได้มากอีกต่อไปเพราะฉะนั้นการเพรสซิ่งและแย่งบอลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากในเวลานี้ ด้วยระบบการเล่นและตอนนี้เดียโก้โชต้าดันเล่นดีด้วยกับระบบใหม่นี้และที่สำคัญลุยส์ ดิอาซก็กลับมาแล้วด้วยน่าเห็นใจนุนเยสจากนี้น่าจะต้องเป็นสำรองของโคดี้กักโปไปก่อนแล้วกันนะน้อง บี บี ซี Sport รายงานว่าอลันเชียเรอร์ยืนยันผ่านทาง บี บี ซี Sport ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเดวิด มอยส์ที่บอกว่าจังหวะเตียโก้ อัลคันตาร่านั้นเป็นแฮนด์บอล แน่นอนว่าผมให้ความเคารพในตัวเดวิด มอยส์มากเลยนะแต่ผมไม่เห็นด้วยกับเขาในเรื่องนี้ผมไม่คิดว่ามันเป็นแฮนด์บอลด้วยซ้ำเขาออกตัวแรงมากหลังจบเกมส่วนหนึ่งเพราะเขาคิดว่าเขาเสียแต้มที่สำคัญไป แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆและพยายามดูภาพช้าไปมามันไม่มีอะไรที่เขาทำได้เขากำลังพยายามสกัดและล้มลงไป ไม่นั่นไม่ใช่แฮนด์บอลสำหรับผมเลยด้วยซ้ำผมรู้ว่ามอยอยู่ภายใต้ความกดดันและเขาไม่พอใจกับผลการแข่งขันเพราะเขาคิดว่าทีมของเขาควรได้แบ่งแต้มในเกมนี้ เหมือนมอยจะมีงานเข้าเดลิเมลรายงานว่าล่าสุดเดวิด มอยส์กุนซือเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเผชิญหน้ากับการสอบสวนความผิดจาก เอฟ เอ หลังจากที่เขาไปวิจารณ์การทำงานของผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในห้อง วี เอ อาร์ ในเกมระหว่างขุนค้อนของเขาพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา หลังจบเกมมอยส์ออกมาสับแหลกใส่การทำงานของผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ที่มีการตัดสินแบบไม่เป็นธรรมในจังหวะที่ติอาโก้ อัลคันทาร่าทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษและพวกเขาสมควรได้รับจุดโทษในจังหวะนี้และถ้าได้จุดโทษก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นหลีกเลี่ยงจากการพ่ายแพ้ในเกมนี้ไปได้ เนโกวิลเลียมส์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลแบ็คขวานนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการด้วยตัวของเขาเองผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าตอนนี้ฤดูกาลของเขาในการแข่งขันที่เหลือกับฟอเรสต์นั้นสิ้นสุดลงแล้วหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้กรามของเขาหักในเกมที่เอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ผ่านมา เพื่อนร่วมทีมคว้าชัยชนะเมื่อวานนี้อย่างคึกคักแต่ในขณะเดียวกันผมก็เสียใจที่จะบอกว่าฤดูกาลของผมจบลงเพราะกรามของผมหัก ผมจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยเชียร์ให้เพื่อนร่วมทีมนำแต้มกลับบ้านของเราให้ได้ในทุกๆเกมจากนี้ เนโกวิลเลียมได้รับบาดเจ็บในนาทีที่หกสิบของเกมการแข่งขันก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่หกสิบห้าหลังจากใช้เวลาในการปฐมพยาบาลอยู่ในสนาม ขอให้หายไวๆนะเนโกวิลเลียมกำลังฟอร์มดีเลยทีเดียว เอลปาติดาโซเดโคเป้รายงานว่าอีกหนึ่งอดีตผู้เล่นของทีมลิเวอร์พูลที่กำลังไต่เต้าในบทบาทของกุนซือและกำลังทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากก็คือเอลนินโยหรือเฟร์นันโด ตอเรสนั่นเอง ล่าสุดสโมสรแอตเลติโกมาดริดได้ทำการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเฟร์นันโด ตอเรสจะเข้ารับตำแหน่งเป็นโค้ชทีมสำรองของแอตเลติโกมาดริดในฤดูกาลหน้าเนื่องจากลุยส์ กาเซียเทเวเนตโค้ชคนปัจจุบันจะเข้าร่วมทีมสตาฟของเดโก้ ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมชุดใหญ่ตั้งแต่เริ่มการฝึกครั้งต่อไป ตอเรสในวัย สามสิบเก้า ปีจะกลายเป็นโค้ชทีมสำรองของตราหมีในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เขาทำหน้าที่เป็นโค้ชคุมทีม ยู สิบเก้า ของสโมสรในฤดูกาลนี้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการพาทีมเยาวชนเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของยูทลีกซึ่งพ่ายให้กับเอซีมิลาน ศูนย์ต่อสอง และภายใต้การนำของเขาแอตเลติโกเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะถูกเซาบวกกวาดตกรอบ ศูนย์ต่อห้า ในที่สุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ